เห็ดสมปีพี่น้องมื้อนี้ ทั้งเห็ดไข่เห็ดดินครับ
เฮ็ดลังแหล่
เห็ดลังแหล่เนี่ยเห็ดถ่านเห็ดถ่านมีดอกหนึ่ง อืมเห็ดถ่านมีดอกหนึ่ง เห็ดลังแหล่เห็ดไข่มื้อนี้สินึ่งครับมันบาน
เฮ็ดกอ
เห็ดกอเห็ดน้ำหมากเนาะบ้านเฮา
แต่กี้บ้านเฮาเอิ้นเฮ็ดน้ำหมาก
อืม สินึ่งครับสินึ่งจ้ำแจ่วพี่น้องมื้อนี้ ล้างก่อนล้างก่อน มันบานมันก็สิเปื่อยแหน่นิดหนึ่งพี่น้อง
ถือคนนั่นแหละ
โอ้ตายตาย ตาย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  ล้างแล้วล่ะพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่ได้ครับล้างแล้ว ตำแจ่วมะขามน้อยมะขามน้อยเฮายังอยู่เนาะ เฮ็ดสมปิเฮ็ดสมปิ
เอาใบสมมาปลูกอยู่บ่
อืม
หน้าเห็ดก็กินเห็ดซะก่อน
ว่าได้หวดหนึ่งพอดีพี่น้อง ยุบลงก็สิได้อยู่ดอกเนาะถ้วยหนึ่งเนาะ
เต็มแต่เต็มหัวแต่ตอนมันเป็นดอกนี่แหละ
เต็มหวดพอดีแต่ว่ายุบลงก็สิได้อยู่ดอก จักถ้วยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
นี่น่ะแล้วลืมเอาไปกิน พอแล้วเราเราเอาให้
โอเค ไปติ๋วโป๊ะจังหน่อยหนึ่ง เอาแนวมาปิดก่อน
เอาฝาซึ้งต้องเอาฝาซึ้ง คันฝาหม้อแบนมันสิ ใส่ฝาซึ้งอยู่ในก่อน
ขึ้นไอ้ทวนๆแล้วพี่น้องเดี๋ยวตำแจ่วท้าบัดนี้ พอละ ใส่รสบ่ผสมกันเลยดอก โอ้ยพี่น้องสุกแล้วได้สุกแล้วได้ เดี๋ยวตำแจ่วก่อนตำแจ่วก่อนสุกแล้วล่ะ ตำแจ่วมะขามหน่อยพี่น้อง ขนาดหนึ่งยังหอมเลย เห็ดไข่ หนึ่งเห็ดไข่หอมหอมพี่น้องเลย
สอนยาวมาเลยนะเพิ่น
แจ่วเฮากับน้ำปลาครับ ชูรสจักหน่อยหนึ่งปลาแดกน้ำปลาแดกลง
ใส่แต่น้ำบ่
ใส่แต่น้ำพอละ นี่พอแล้วพอแล้วชูรสเด้อ ซอยนี่ใส่ ซอยหอมเปรย์ใส่นี่ให้มันหอมๆ เห็ดปงนี่แบบหอมพี่น้องเอ้ย จ้ำกับแจ่วมะขามน้อย มาครับ นี่แจ่วเฮาแล้วแล้วเด้อพี่น้องแจ่วมะขามน้อยครับสิกิน กับนึ่งเห็ด เดี๋ยวเดี๋ยวเราสิเอาเห็ดลงมาได้บัดนี้ จะใส่ชูรสหรือบ่
ใส่แล้ว ใส่แต่ตอนตำ สุดยอดของคน
สุดยอดเผ็ดบ่
เอาน้ำปลาใส่อีกเนาะ
เออ คนๆอีกจักหน่อยหนึ่ง
มันแข็งโพดนะของ ถือใจข่อยอยู่บ่
กินละ
ว้าย
โอ้ย
น้ำเห็ดค่ะ
หลายใช่บัดนี้เอา
จะเอาคนมันออกทางเออ
เออ โอ้ เอา เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว ใบผักติ้ว
ตัวนี้ละใบมันเอาไว้รถ เอาปลาใส่นี่ไว้รถ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนซีมก็พอได้ได้เด้อพี่น้องมันฮ้อน ฮ้อนมันฮ้อนมันฮ้อน
จะก็สิไปซีมหัวปลา
โอ้ หอมคักพี่น้องเอ้ยเบิ่ง หาดอกที่อันบาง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 หน่อยจังหน่อยนึง สุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดสุดยอดแซ่บแซ่บครับ พริกนี่เผ็ดขนาดครับ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ กินข้าวนำกันครับบัดนี้ ฮ้อนฮ้อน หนึ่งเห็ด หนึ่งเห็ดซัมมะปิ